คำเตือน guild war ที่จะเริ่มในวันเสาร์ที่ 24 กรกฎาคมเนี่ย อย่าลืมนะครับว่าเลเวลตัวละครต้องมากกว่า 35 และเซิร์ฟที่จะเล่นได้ต้องมีเลเวลโลกมากกว่า 55 ก่อนที่จะไปเริ่มฟังข้อควรรู้เนี่ย ฝากเพื่อนๆ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ มาเริ่มกันที่ข้อ 1 ก่อนนะครับ ใน guild war เนี่ยจะมีปราสาทอยู่ 5 หลัง คือกิฟเฟนอิสูดมอล็อกทายอน แล้วก็อันบาต้านะครับ ด้วยผมเนี่ยสามารถหาแผนที่มาให้เพื่อนๆดูได้แค่ 4 ที่เท่านั้นเองนะครับ ต้องขอโทษเพื่อนๆไปด้วยนะครับ และ 4 ที่ที่ผมหามาเนี่ยเพื่อนๆสามารถกดหยุดได้เลยนะครับผม ทีเนี้ยจะสังเกตเห็นได้ว่ามันจะไม่เหมือนกับแร็กภาคก่อนๆนะครับ ตรงที่มีแค่ map เดียว แล้วไปถึงห้องหินเลย และจะมี safe zone ถ้าเกิดว่าเราตายเนี่ยเราก็จะกลับไปเกิดตรงนั้นนะครับ สมมุติว่าเรากำลังตีหินอยู่ แล้วตายในห้องหินเนี่ยเราก็จะออกมาเกิดที่ safe zone นะครับ ทีนี้ผมมี trick เล็กๆน้อยๆคือว่าถ้าเกิดว่าอยากจะเก็บ kill 15 kill ใน GVG เนี่ยเพื่อที่จะทำอาวุธเงา safe zone ตรงนี้แหละครับเป็นจุดที่เหมาะที่สุด เพราะคนจะมารวมตัวกัน คนที่ตายแล้วเนี่ยมาเกิดก็จะมีเลือดน้อย แล้วก็จะอยู่ใน safe zone นั้นทำให้เราเนี่ยอาจจะมีการมั่วแล้วก็เก็บ kill ได้ง่ายอยู่ตรงที่หน้า safe zone นะครับผม แล้วทีนี้อีก trick นึงก็คือ สมมติว่าถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยเข้าไปแล้วตายใน guild war เนี่ยมาเกิดตรง safe zone ใช่ไหมครับ แล้วเลือดเนี่ยมันจะเหลือน้อย ทีเนี้ยให้เพื่อนๆเนี่ยกดออกมาข้างนอกก่อนเพื่อที่จะเติมเลือดนะครับ เพราะว่าใน GVG เนี่ยหรือใน guild war เนี่ยมันต้องใช้ยาที่เป็นยา guild war นะครับ ถ้ากดออกมาก่อนเนี่ยแล้วเราเติมเลือดเสร็จปุ๊บเราเข้าไปเลือดเต็มเราก็ลุยต่อได้นะครับแบบไม่ต้องรอนะครับผม2กิล1กิลเนี่ยสามารถครองบ้านได้มากกว่า 1 หลังนะครับ หรือว่าสามารถครองบ้านได้ทั้ง 5 หลังเลย แต่ในกรณีที่ครองบ้านได้ 5 หลังเลยเนี่ยเป็นไปได้ยากมากครับ ยกเว้นว่าเขาจะมีกิลรองในเครือเดียวกันที่เป็นชื่อคล้ายๆกันครับ ก็อาจจะทำได้ ข้อต่อไปสำคัญเลยนะ ข้อ 3 เมื่อ guild war เริ่มขึ้นเนี่ยกิลที่ตี last hit หินกิลบ้านนั้นเนี่ยจะได้เป็นฝ่ายกันบ้านนะครับ โดยที่หลังจากตี last hit เสร็จแล้วเนี่ยบ้านกิลจะทำการ reset คนออกและนับถอยหลัง 30 วินะครับเพื่อเริ่มรอบต่อไป และ 4 เมื่อเราเริ่มรอบใหม่แล้วเนี่ยจะมีเวลา 15 นาทีนะครับในการโจมตีบ้านและป้องกันบ้าน หากปราสาทไม่ถูกยึดครองใน 15 นาทีกิลที่ป้องกันบ้านเนี่ยเขาจะยึดบ้านได้โดยสมบูรณ์นะครับข้อนี้สำคัญมากนะการยึดบ้านได้โดยสมบูรณ์เนี่ยคือไม่ต้องป้องกันอีกแล้วนะก็คือยึดถาวรไปเลยและกิลที่ยึดบ้านได้แล้วเนี่ยจะไปทำการยึดบ้านหลังต่อไปอีกเป็นหลังที่2จำได้ไหมครับว่าข้อ2เนี่ย1กิลเนี่ยสามารถครอบครองบ้านได้มากกว่า1หลังนะพอเรารู้แบบนี้แล้วเนี่ยกิลเล็กๆเนี่ยเราก็ไม่ควรสู้กันเองนะครับเพื่อสร้างปราสาทแล้วเข้าสู่รอบป้องกันนะครับเพราะว่าถ้ากิลใหญ่เขาตีแล้วเขาสามารถป้องกันได้ครบ 15 นาทีเมื่อไหร่เนี่ยเขาก็จะมาไล่ตีบ้านอื่นต่อนะครับแล้วเขาก็ป้องกันอีกทำให้เขาเนี่ยได้บ้านหลายๆหลังในการ war ครั้งเดียวนะครับทีนี้เนี่ยที่เราควรทำคือควรรวมตัวกันไปตีบ้านกิลที่ใหญ่นะครับเพื่อที่จะทำให้เขาเนี่ยมาเล่นช่วงท้ายเกมให้ครองบ้านได้แค่หลังเดียวเท่านั้นนะฮะแต่ว่าข้อนี้เนี่ยก็แล้วแต่วิจารณญาณอีกนะครับว่าจะทำกันหรือว่าไม่ทำนะครับข้อ 5 หินกิลจะคล้ายกับบอสนะครับที่เราต้องไปรุมตีแบบใช้เวลาสักหน่อยนึงประมาณ 1-3 นาทีต้องใช้คนประมาณ 60 คนนะครับหรือว่า1กิลเนี่ยในการรุมตีนะครับแล้วทีเนี้ยจะป้องกันยากหรือป้องกันง่ายในบ้านหลังนั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับจำนวนคนนะครับที่เข้าไปตีหินกิวในบ้านนั้นนะแล้วก็ดูกันว่าบ้านที่เขาป้องกันเนี่ยเขาจะกันบ้านได้ไหมนะครับผมและข้อที่ 6 ถ้าปราสาททั้ง 5 หลังเนี่ยเข้าสู่การป้องกันที่สมบูรณ์แล้วก็คือมีบ้านกิวที่ถูกป้องกันนานเกิน 15 นาทีไปแล้วเนี่ยครบทั้ง 5 หลังเนี่ย guild war จะจบลงทันทีนะครับถึงแม้ว่าเวลาเนี่ยยังเหลืออยู่เยอะก็ตาม แล้วมาถึงข้อสุดท้ายนะครับข้อ 7 คือรางวัลของกิลที่ได้บ้านเนี่ย จะมีชั้นใต้ดินให้ขุดแร่และตีบอสนะครับ ก็คือส่วนตัวเนี่ยผมเองยังไม่แน่ใจนะครับว่าไอ้ดันบอสที่เขาไปตีในบ้านกิวเนี่ยมันเป็นดันรวมทั้ง 5 กิวเลยหรือเปล่า แล้วก็เป็นแผนที่เดียว หรือว่าเป็นของบ้านใครบ้านมัน ถ้าเกิดใครรู้เนี่ยช่วยคอมเมนต์บอกผมไปด้วยนะครับ โอเคครับ หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์นะครับในการเริ่มต้น guild war แล้วก็ความรู้พื้นฐานที่ควรจะรู้นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ